คลิปนี้จะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ สิบสอง มกรานะคะ ก็คือสั่งซื้อ เอ็น พี อี จำนวน สอง ตู้ ตู้ละ สามพันแปดร้อย บาท จากบริษัทยามาฮ่าจำกัดค่ะ อันดับแรกไปที่เมนูหลักค่ะ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้ากด Workflow ค่ะ เลือกใบสั่งซื้อค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อ กดโอเคค่ะ ยังไม่มีข้อมูลใดๆค่ะ กดเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ ข้อมูลจะรันให้เราเองค่ะ วันที่ สิบสอง ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุด Enter ค่ะ เลือกบริษัทยามาฮ่าจำกัดค่ะ รหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก เอ็น พี อี ค่ะ จำนวนนะคะ สองตู้ค่ะ ราคา จำนวน สอง ค่ะ กดโอเคค่ะ ราคานะคะ สามพันแปดร้อย ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ไปที่รายการชำระเงินมัดจำนะคะ เรายังไม่ต้องใส่อะไรนะคะ เราก็กลับไปที่รายการสินค้าค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ อันนี้กด yes ค่ะ กดปริ้นเพื่อดูนะคะ อันนี้คือใบสั่งซื้อค่ะ เรากด Escape ออกค่ะ อันนี้เราก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ